อาตุ่ม ชลิตเจ้าของสวนทุเรียนค่ะ เตรียมยกสวนทุเรียนให้สามทายาทของเฟื่องอารมณ์ ต้องบอกว่าห่างจอไปกันนานเลยนะคะสำหรับคุณปู่คุณตาที่เลี้ยงหลาน ตุ่ม ชลิตสร้างมรดกสวนทุเรียนกว่า ห้าสิบ ไร่ไว้ให้หลานสามทายาทอย่างเฟื่องอารมณ์ เป็นนักแสดงอาวุโสที่ทุกท่านต้องรู้จักกันนะคะ ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบสอง ผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการมานาน เขาหายหน้าหายตาไปจากวงการค่ะ ล่าสุดอัปเดตให้แฟนๆติดตาม เนื่องจากเขาเองนั้นก็ตอนนี้หันไปใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ล่าสุดก็ควงแขนลูกสาวอย่างแนนชริตา เปิดใจหลังไปใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี รวมถึงหันมาทำอาชีพใหม่เป็นเกษตรกรเต็มตัวในการปลูกทุเรียน ตอนนี้หันมาทำสวนทุเรียน ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นหมอนทอง ชะนี พวงมณี ทุเรียนขึ้นชื่ออยู่ที่จันทบุรีคือหมอนทอง มีทั้งหมด ห้าสิบ ไร่ ถามว่ากระทบไหม บังเอิญราคาดี คือตอนที่เราปลูกใหม่ๆ ทุเรียนกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ แต่ตอนนี้เนี่ยราคา หนึ่งร้อย กว่า เกือบจะ สองร้อย แล้ว ส่วนมากคนที่ปลูกมักจะส่งออก คือทางจีนจะมารับซื้อ ส่วนต้นทุนในการปลูกเนี่ยค่อนข้างสูง เดือนหนึ่งก็แสน มีทั้งค่าปุ๋ย ค่ายาต่างๆ แล้วเราคนเดียวไม่ไหว เราต้องจ่ายค่าจ้างด้วยทุกวัน ค่าแรงวันหนึ่งก็อย่างต่ำ สามร้อย คนไทยไม่ทำ แต่ว่าคนต่างด้าวเท่านั้นแหละที่เขาทำ อยู่จันทบุรีมากกว่า คือเราอยู่ที่เนี่ยมา สามสิบ กว่าแล้ว เราเป็นคนที่ชอบความสงบ ไหนต้องบอกว่าสำหรับสถานที่แห่งนี้เองน่าอยู่จริงๆ และประสบความสำเร็จอย่างมาก เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ